นี่นี่คือเรียกว่าหน้าชั่ว ตอนแรกบทก็ชั่วด้วยเออคนนี้นี่คือเขาแบบว่ามีความเป็นร็อกเกอร์มีความแบบว่าเจาะจมูก มีความแบบว่าแบบว่าแข็งเหมือนเหล็กเลยเออจากอย่างกาซิลจากเรื่อง Fairy Tail นั่นเองครับผมอ่ากาซิลเนี่ยเขาเป็น
อ่า
Dragon Slayer ครับผมก็คือเป็นแบบว่าคนที่ใช้วิชาของมังกรได้เออและธาตุมังกรของเขาคือธาตุเหล็กครับผมเขาเนี่ยสามารถใช้เวทในการเปลี่ยนร่างกายตัวเองให้กลายเป็นเหล็กได้ หรือว่าแบบว่าใช้เหล็กในการโจมตีได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวกาซิลเนี่ยเขาตอนแรกเนี่ยเขาเปิดตัวมาในฐานะของแบบว่า Dragon Slayer ของกิลศัตรูเออกิลนี้นี่เป็นกิลที่แบบว่าอยู่ๆเนี่ยคือบุกมาโจมตีกิล Fairy Tail เออบุกมาจัดการอ่าพวกพระเอกถึงที่เลยเพื่อที่จะมาลักพาตัวลูซี่เพราะว่าจะเอาลูซี่เนี่ยไปเรียกค่าไถ่เออแต่ปรากฏว่ากิล Fairy Tail อ่ะเขาแบบว่าอยู่กันแบบครอบครัวใครที่มาหาเรื่องกับเราคนหนึ่งต้องเจอพวกเราทุกคนกระทืบนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าเกิดสงครามขึ้นระหว่างสองกิลและมันก็เป็นการปะทะกันระหว่างตัวนัตสึซึ่งเป็น Dragon Slayer ธาตุไฟกับตัวกาซิลที่เป็น Dragon Slayer ธาตุเหล็กเออซึ่งแบบว่าต่อสู้กันสูสีมากเรียกว่าเป็นคู่กัดกันแบบว่าแบบว่าเกิดมาเพื่ออ่าสู้กันโดยเฉพาะแต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นนะครับผมพวกของนัตสึเนี่ยสามารถเอาชนะมาได้ครับผมเออแล้ววันต่อมาครับผมกาซิลแม่งมาโผล่อยู่ที่กิลและปั๊มตาเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
อ้าวกลายว่าอ่า master เนี่ยเออหัวหน้ากิลเนี่ยแกก็บอกแกก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยฉันรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีความดีอยู่ข้างในเออฉันเลยรับมาอะไรเงี้ยเออซึ่งตอนแรกคือแบบปากหมาเลยทุกคนเลยโอ้ยฉันเพราะว่าฉันเก่งยังไงล่ะฉันเลยมาอยู่นี่พวกแกนะเตรียมมาเป็นเบ้ฉันได้เลยเออแต่คราวนี้พอไปอยู่ไปอยู่มาครับผมคือแบบว่าด้วยความที่ว่าไอ้กิลก่อนหน้านี้มันอยู่กันแบบอยู่กันแบบผลประโยชน์นะครับคุณเออพอเนี้ยพอมาเป็นกิลใหม่แล้วเนี่ยกิลนี้มันอยู่กันแบบครอบครัวเออกาซิลมันเริ่มรู้สึกถึงความเป็นครอบครัวเนี่ยมันรู้สึกอยากปกป้องคนอื่นๆแบบอยากที่จะแบบว่าอ่าไม่อยากให้ใครเนี่ยอ่าเป็นอันตรายก็เลยอยากแบบเป็นกำแพงเหล็กให้กับคนอื่นๆอะไรประมาณนี้เออ